เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านครับ อ่าคลิปนี้ก็ เอาบรรยากาศที่บ่อดินมาให้เบิ่งคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาเอาดินอยู่ บ่อหจกนามศรีรุ่งเรืองนะครับ ของท่านเสี่ยเสมหรือสวเสมนะครับ มื้อนี้ได้ดินโพนยางงามครับ ข้างโพนครับ นี่ครับหน้าดิน ลอกหน้า อย่างงามเลยครับ พิกัด บ้านเต่าตำบลบ้านว่าครับ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ นะครับรถก็กำลังออกไปแล้วก็ทยอยเข้ามาครับ ท่านใด สนใจหน้าดินงามๆก็ เข้ามาเอาได้เด้อครับ พี่น้องชาว รถบรรทุกดินเฮาก็ได้นะครับ ทางเข้าออกก็ ง่ายครับ สะดวกสบาย ครับ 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 อ่าเดี๋ยว ติดตามไปเรื่อยๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ลงดิน เสร็จเรียบร้อยครับ นะครับ หน้าดินสวยๆครับ แปดดำแปดเที่ยวนะครับสำหรับแปลงนี่นะครับ นะครับลงข้างเคียงกันนี่ก็อีก สิบสองเที่ยวนะครับ รอรถไถดันเกต เรียบร้อยก็ส่งงานรับเงินครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ในเขตอำเภอเมือง อำเภอเมืองพล อำเภอบ้านไผ่นะครับ อำเภอหนองสองห้องอำเภอแวงน้อยอำเภอแวงใหญ่นะครับ หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ได้ชมคลิปนี้แล้ว ต้องการดินไปถมที่ของท่านนะครับ ก็ สามารถ add ไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสามแปด สองเก้าห้าเจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสามแปด สองเก้าห้าเจ็ด นะครับ ทางตัวผมเองยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มีแต่สุขภาพที่แข็งแรงครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ